MG รุกตลาดรถ EV อย่างหนัก เปิดราคารถตู้ MPV ไฟฟ้า 100% ครั้งแรกในประเทศไทย พร้อมส่งมอบพฤษภาคมนี้ สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GT Family อีกครั้งนะครับ วันนี้ผมนำข่าวสารเกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้าอีกหนึ่งรุ่นที่เพิ่งเปิดราคาในไทยนะครับมาฝาก ซึ่งก็คือ MG MAXUS 9 นั่นเอง โดยทางเว็บไซต์ MG Thailand นะครับ ได้มีการโชว์รูปภาพรถที่จอดอยู่บนท่าเรือที่ประเทศไทยนะครับ เพื่อพร้อมส่งให้กับลูกค้าในประเทศไทย แล้วก็ได้มีการประกาศราคาออกมาอย่างเป็นทางการนะครับ โดยเนื้อหาข่าวคร่าวๆนะครับ คือบริษัท SAC Motor CP และบริษัท MG Sales ประเทศไทยนะครับ ได้ประกาศราคา MG MAXUS 9 นะครับ 2 รุ่นด้วยกัน คือรุ่น X แล้วก็รุ่น V นะครับ โดยราคาเป็นดังนี้นะครับ รุ่น X นะครับ จะมีด้วยกันทั้งหมด 2 สีนะครับ สีดำแล้วก็สีขาวนะครับ โดย ราคาที่เปิดตัวมาคือ 2.499 ล้านบาทนะครับ ก็คือ 2.5 ล้านนั่นแหละ อีกรุ่นนะครับคือรุ่น V นะครับ มีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด 3 ออปชันนะครับ ออปชันแรกคือสีดำและสีขาวนะครับ ราคา 2.699 ล้านบาท แล้วก็สำหรับสีเทานะครับ ก็ต้องเพิ่มตังค์นะครับอีก 30,000 บาท ขยับมาดูทางด้าน performance คร่าวๆนะครับ ก็สำหรับ MG MAXUS 9 นะครับ ตัวมอเตอร์เนี่ยสามารถ generate กำลังได้เท่ากับ 245 แรงม้านะครับ ให้แรงบิด 350 นิวตันเมตร ก็ระยะทางวิ่งนะครับ ต่อการชาร์จ 1 ครั้งเนี่ย 540 กิโลเมตร นอกจากนี้นะครับ ทาง MG ก็มีแคมเปญหรือว่าแพ็กเกจข้อเสนอให้ลูกค้านะครับ ประมาณ 120,000 บาทนะครับ มีอะไรบ้างผมพูดให้ฟังคร่าวๆนะครับ ก็มี free home charger นะครับ แล้วก็ค่าติดตั้งนะครับ ประกันภัยชั้น 1 นะครับ ประกันแบตเตอรี่นะครับ 8 ปี 200,000 กิโลนะครับ แล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะครับ แล้วก็มีประกันตัวรถนะครับ 5 ปีหรือ 160,000 กิโลเมตรนะครับ อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน ก็สุดท้ายมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับ ฟรีตลอดระยะเวลา 5 ปีนะครับ แล้วก็มีบริการรถยกนะครับ ช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับ ตลอดไม่จำกัดจำนวนครั้งนะครับ ว้าว ทุกท่านครับ MG MAXUS 9 ครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ